สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการอาณาจักร Top 5 สำหรับวันนี้เรามาอยู่กับการจัดอันดับ 5 อันดับที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับ 5 อันดับตัวละครที่เพื่อนๆเจอแล้วร้องเองยะถึงกับต้องปล่อยให้เล่น auto กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับ 5 นะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าไอรินนะครับ ไอรินก็เป็นตัวละครที่ได้ชื่อว่า one turn นะครับ เป็นตัวละครสาย victory ที่เพื่อนๆเจอแล้วรู้สึกคิดหนักแทบจะไม่อยากเล่นด้วยเลยนะเมื่อเจอกับไอรินนะ ไอรินเป็นตัวละครที่กลัวอยู่2อย่างนะ กลัวจี้กัน victory และกลัวตัวละครสายดัก warp อย่างเช่นดริดที่ถูกปลุกนะฮะที่สามารถดัก warp ไอรินได้นะครับ ถ้าคู่สู้ไม่มีหมวกกัน victory หรือว่าโดนบริการกัน victory ของไอริน ถ้าไอรินได้เปิดก่อนบอกเลยว่า ถึงกับยืนเอ่อกันเลยทีเดียวนะสำหรับไอริน one turn นะครับ สามารถทอยแค่ turn เดียวจบ victory แถวได้เลยนะครับ สำหรับไอริน เรามาตอนที่อันดับ 4 นะครับ นาเดีย นาเดียเป็นสายล้มละลายที่โหดมากนะครับ เป็นตัวละครที่ฆ่ายาก และมีเมืองที่แพง เมื่อนาเดียไม่ครบสี่เงานะบอกเลยว่านาเดียพร้อมที่จะพาทุกคนล้มละลาย ยิ่ง combo กับจี้คุณเมืองแพงๆ ถ้าโดนเรียกไปที่เงาของนาเดียนั้นบอกเลยว่าต้องมีแตกแน่นอนนะสำหรับนาเดียสายล้มละลายตัวนี้นะครับนี่ครับผมเรียกคู่ต่อสู้มาเลยนะครับ นี่เป็นไงล่ะครับ เงาของเราก็จะไปขึ้นอยู่ที่อีก landmark แม่ง คูณ 300% ป๊าดติดโถแตกนะฮะ ไก่แตกแล้วนะครับ
เรามาต่อกันที่อันดับ
ไก่
3 ลิริตที่ถูกปลุกนะครับ เป็นตัวละครที่มาแก้ทางหลายๆตัวเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ดัก warp เก่งที่สุดณตอนนี้นะครับ เป็นตัวที่แก้ทางไอรินนาเดีย หรือตัวละครที่ชอบ warp ได้ดีที่สุดนะครับ และยังมี skill ควบคุมคู่ต่อสู้นะฮะสามารถควบคุมคู่ต่อสู้มาตก landmark ของตัวเองได้นะครับ ตัวที่โดนบังคับ มาตกที่ landmark ของลิลิตที่ถูกปลุกถึงกับล้มละลายกันทีเดียวทำให้คู่ต่อสู้นะครับ ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลย บอกเลยว่าโดนไปเต็มๆถ้าลิลิตได้บังคับ บอกเลยว่านะครับถึงกับแตก เรามาตอนที่อันดับ2นะนิโครเทเลโอนะก็เป็นนักร้องที่เสียงหวานเพราะพริ้งกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับนิโครนะนิโครในเกมเศรษฐีนะไม่ใช่นิโครนักร้องนะ ก็เป็นตัวละครสายล้มละลายนะที่น่ากลัวมากนะสำหรับนิโครนะ มีแค่2เมืองก็สามารถทำให้คู่ต่อสู้นะถึงกับล้มละลายได้เลย และเป็นตัวละครที่ฆ่ายากมากนะ skill ของนิโคร สามารถสร้างโล่ป้องกันตัวเองได้ตลอดเมื่อตกเมืองของตัวเอง และยังมี skill ที่ทำให้คู่ต่อสู้ทั้งแผนที่ถึงกับล้มละลายพร้อมๆกันได้เลยนะ แค่นิโครมีฐานแบตเตอรี่นะ อยู่ที่เมืองก็สามารถวิ่งรอบแผนที่ผลักคู่ต่อสู้นะครับไปยังเมืองของนิโครได้อย่างสบายๆนะทำให้ คู่สู้ถึงกับแตกไปเลยนะครับ
เรามาต่อกันที่อันดับหนึ่งเลยนะฮะตัวละครที่ได้ชื่อว่า Top 5 ของอาณาจักร Top 5 รายการใหม่ของช่องอาณาจักรคนบ้าเกมนะครับ มาดูกันที่อันดับหนึ่งเลยนะฮะ ตัวละครนั้นชื่อว่าบียองรังนะครับ เป็นตัวละครสายล้มละลาย ก็โหด victory ก็โหดนะฮะเมื่อเจอกับตัวนี้บอกเลย อยากจะกด auto กันเลยทีเดียว และก็อยากจะกดออกจากเกมกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นตัวละครที่สามารถชาร์จความสามารถของจี้ให้มาใช้ได้ตลอดทุกทั้งเกมนะครับ และยังสามารถทาสีเมืองของคู่ต่อสู้ให้มาเป็นเมืองของเราได้ และก็ยังมี skill นะเมื่อตกเมืองของตัวเอง ก็ยังสามารถเลือกไปยังพื้นที่เพื่อสร้าง landmark ได้อีกใน combo กับจี้ดีๆบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวละครหน้าไหนทั้งสิ้นโหดสัตว์ประหลาดไม่ต้องบอกนะกูบอกเองนะว่ามึงโหดจัดบียงรัง นี่ก็เป็นการจัดอันดับของช่องอาณาจักรคนบ้าเกม กับรายการใหม่ของอาณาจักรคนบ้าเกมนะเป็นรายการอาณาจักร Top 5 น้องๆอยากให้ทางช่องอาณาจักรคนบ้าเกม จัดอันดับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ เป็นอีกหนึ่งรายการดีจากช่องรวบรวมข่าวสารที่สุดๆของโลกมาอยู่ในช่องนี้กับอาณาจักร Top 5 สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาณาจักร Top 5 ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ